เอามาใส่
ไปแล้วครับ
ได้ไปได้ไปได้
ขี่วัวชมเมือง อีสานบ้านเฮาฟาร์มครับ อุทยาน แล้วก็ตำบลที่ยังเทพพิทักษ์เด้
อะไรครับ
อ้อมกอ
ตำบลอ้อมกอเออ
ตำบลอ้อมกอ
ตำบลอ้อมกอใกล้กับอุทยานเทพพิทักษ์ครับ
ครับ
เรามาเที่ยวเทพพิทักษ์เราก็ต้องมานี่ครับ เป็น ปีนั้นพวกผมมาเนี่ยคนหลายๆเนาะ
อืมแม่นครับ
อันนี้มันบ่ฮอดยามหนาวเนาะ
ครับแม่นเหรอท่านได้นั่นยามหนาวเหรอครับช่วง
นวดมาสิ
มีฮอดม้าเนาะมาตัวนั้นเนาะรถม้า
มา
เออแม่นมีรถมาตอนนั้นมีรถมา
ครับ
พอมีมาบอกกาแฟล่ะขี่รถมา
ครับ
มีกาแฟตัวเดียว แล้วเราคนขี่ แต่คนมันมันนะผมมันก็ธรรมดา
อืมเอ้ย ต้อง
ไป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  ไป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 
ถ้าไปลำปางก็ต้องไปขี่รถม้าครับ
รถมาลำปาง
รถม้าลำปาง
มันหลังเดียวนึงว่าแล่นเดียวกันบ่ รถมาลำปางเนาะ
ครับตัวเดียวครับ
เดียวได้เนาะถูกเนาะ
ตัวเดียว
เออ
บัดนี้ม้าเขาเจ้าใส่เกือกเด้
เออแม่น
กับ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 
เออเอาไปกี่
ว่าซั่นบ่ได้มันเจ็บตีนมันแล่นในเมืองเนาะ เรือจำลอง เฮามาตอนนั้นม้ามันห่อบ่เหรอ
ฮะ
เนาะม้ามันห่อเนาะ เฮามางวดก่อนนี่ ม้ามันห่อมันพา
เอาเอาไปพี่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 
ม้ามันห่อมันพารถแล่นน่ะ
เออมามันหอดดิ
ครับมางวดนั้นม้าห่อ
อ๋อ ที่ที่อันใส่อันล่อใส่ล่อมา
ครับมันแล่นบัดนี้
เออบักกาแฟแล้วมันเล่นคักเลย
ครับแล่นห่อบัดนี้
เออ
เพื่อน มันเป็นคอกอันนั้นเป็นคอกม้านะครับ คอกม้าคือคอกคอกควายครับ นั่นคอกควายอันนั้นเป็นคอกม้า อีสานบ้านเฮาฟาร์มครับ ก็ มาเที่ยวคำชะโนด มาเที่ยวบ้านดุงครับ ก็ต้องมาที่นี่ครับ เราจะมาชม ความเป็นธรรมชาติ มันเป็นของผู้ใดก็เหรอเพิ่นว่าศิลปินติ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นของผู้ใดครับเนี่ย
ของไอ้อ๋อของหมวด หมวดวีคำชะโนดสายาเพิ่น
โอ้
ผู้ที่เริ่มคำชะโนดที่แรกก็หมวดวีแหละเพราะเป็นผู้ไปบูรณากรหมู่
โอ
ผู้เราเฮ็ด้ อันนี้แหละ
ครับ
เราก็บูรณะเขียนว่าบูมจะจะดัง แล้วจังค่อยถอยออกมาให้เขาเจ้านั่นแล้วเพิ่นก็มาสร้างอันนี้เพิ่น
อ๋อ ครับ
เพิ่นขายยา เอ็ม บี เก้า ตาค้างขาวดำครับ
โอ้
เพิ่นเอาเงินมาสร้างอาศัยขายยา เอ็ม บี เก้า ตาค้างขาวดำ
อืม
มันเป็นยาบรรเทาปวด แก้ปวดขาปวดแข้งนะแก้ไข้เส้นไข้หยัง
ครับ
แต่ว่าแคปซูลมันเลยมันในแคปซูลมันจะเป็นยาโบราณนี่บ่เป็นว่ายาสมัยใหม่นี่
ครับ
มันเป็นยาโบราณที่เขาเจ้าอัดแคปซูลซื่อๆนะ
ครับ
ยาเอ็ม บี เก้าตัวนั้น นี่แก้ไข้เส้นแก้ปวดเมื่อยได้
เล่นมาบอกมา
ยาตัวนี้
เอาสีมันก็เป็น
มันขายยาตัวนี้ล่ะมาสั่ง
โอ้สีแดง
โอ้ เพิ่นได้ยาแล้วขายยารวยเพิ่นเลยมาสร้างอันนี้
ครับแม่นนะครับมาสั่งเออมันเพิ่น
คือว่ามีฮอดศิลปินนักดนตรียังมาอยู่นี่เพิ่นว่า
แม่นครับแต่ที่เพิ่นประกวดฮอดดนตรีเพราะว่าเพิ่นต้องประกวดเพราะว่าเพิ่นต้องออกของรายการเลย
โอ
คือเขาออกของรายการช่องเขาได้เพิ่นมีช่อง
้
ทีวีเอ็น บี เก้าแต่ข้างเขาดำเลย
โอ้
ช่องโทรทัศน์เพิ่น
อืม
ก็เลยเขาต้องมาถ่ายทำต้องอันนั้นต้องมีการ ประกวดได้ประกวดหมอลำประกวดยังคนเดียว
ครับ
ไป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  ไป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  ประกวดก็
หน้านี้เพิ่นก็ปิดร้านอาหารเนาะ
ครับ อาหารยามฝนมันนั่น คนก็บ่หลายเนาะเขาสิเปิดแบบนั้นก็บ่ได้เขาก็เลยต้องปิดก่อน
แม่น โอ้ มีต้นยางนาพร้อมนี่ เอาเห็ดระโงกมาใส่แหม
ครับ แม่นแล้ว
เอาเชื้อมาใส่ได้ ได้แล้วเด้อครับนี่ส่ำนี้
เออแม่นเลย แม่นเดี๋ยว
เอาเชื้อมาใส่ได้กินเลยล่ะนี่
พอดี พอดีเราทำนี่พอดี
พอดี
เออ
ใส่ปีนี้ปีหน้าปีฮื้อได้กินเลย
ที่ผมนี่
เขาว่านี่ นี่เป็นทางจั่งซี้ดีกว่าไปปลูกเป็นป่าใหญ่ใหญ่
เออ
เพิ่นว่าเป็นป่าใหญ่แล้วมันขึ้นคุมแล้วมันบ่เป็นดอก
อืม อ๋อนี่คือดอกเออ
ครับคันปลูกเป็นรายทางไปจั่งซี้แล้วย้ายไว้นี่มันสิออกนำ
เออเออ มันเกิดดีสิ
มันเกิดดีครับ
โอ้
คันปลูกคุมเป็นป่ากว้างกว้างแล้ว
เว้ยนี่นี่ปลูกน้ำแพ้วนี่สิดีเด้เนาะ
ครับ คันใบมันสานกันแล้วบ่เป็นเพิ่นว่าน่ะ
โอ้เป็นซั่น
อาจารย์อยู่ อั่น น้ำตกตาดวิมานทิพย์เว้าสู่ฟัง
อืม
แดดบ่ลงฮอดพื้นเพิ่นว่ามันเลยบ่อ้าว
เออเออ
เพิ่นว่ามันเลยบ่ออกดอก
มันได้เย็นมันเย็นมันบ่เอา
ครับ แต่ว่าต้องให้แดดส่องฮอด เพิ่นปลูกทีแรกเพิ่นปลูกถี่โพด
อืม แต่ที่ไรก็บ่เกิดสิ
ครับ
โอ้บ่เอาอืม
บ่เกิดเห็ดเพิ่นว่า
เออ
แต่ใหม่ใหม่แต่มันได้ห้าปีพู้น อู้ย เกิดดีขนาด
อืม
ตอนมันบ่ทันสานกันน่ะ
มันใบใบบ่คุ้มเนาะ
ครับ บ่อนใบบ่คุม พวกผมไปยามเพิ่นหว่างหนึ่งหั้น
อืม
ปี ปีก่อนพู้น สามปีย้อนหลังพวกผมไปน่ะ โอ๊ย เกิดดีขนาด ปีนี้ไปบ่เกิดเลย ต้นมันใหญ่แล้ว
วัดเทพพิทักษ์กันเจดีย์น้อยๆมันธรรมดาได้น้อย
บ่ครับ
ของออกมาตะกูเด้ น้ำมาจากกันมันไปหน้าดูนไปได้ฮะ
โอ
เอามาใส่อันนึงอันนั้นเป็นหลักเมืองเขา
้ โอ
ไปเอามา
้ ครับ
ห้วย สิย่อนี่เขาแนมเห็นคนในไล่ไล่หมดแล้วคนไล่ที่เลยเขาย่อใส่อันชุ่มพุ่มเพิ่น
ครับ
อันเจดีย์อยู่อันวัดเทพพิทักษ์
อันเจดีย์น้อยน้อยนั่นบ่
แมน ของหลวงปู่ต้นตัวผู้เพิ่นเริ่มสร้างวัดละ
โอ
เจดีย์ตัว้นั้นบาดนี้อันนึงออกมาตะกูอยู่บ้านปะเป้านี่
ครับ
กูบ้านปะเป้านี่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมที่ออกมาใส่ฐาน เป็นสี่เหลี่ยม
อืม
ครูบาว่าเจาะเจาะเบิ้งหอสั่นบ่พอหาหน้าที่นะอยากไปเสียบเหล็กครับ ท่านนี้เราพอหาหน้าที่เด้
โอ
ส่วนเจาะเพราะว่าเอาไปขอเพิ่นบ่บ่เจาะนะเดี๋ยวมาใส่ฐานซื่อนะ
้ ครับ ครับ
ครูบาว่าเจาะบ่บ่เจาะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมมันถึงเอียงเนี่ยนะบ่ฮู้จักหรอกแต่ว่า อันมันเป็นกูเก่าเขาเจ้าเขาเจ้าบ่กล้านะ
อืม
เดี๋ยวนี่บ่ขึ้นเลย ห้อยค่อยขึ้นไปหา โบสถ์ขอเพิ่นจึงค่อยขึ้นเลยเอารถเมียไปยก
ครับ
มันธรรมดาเลยอยู่หันมีสามอย่างเราก็อยู่บ้านทอนบ้านทอนน่ารับนี่
ครับ
เป็นอิฐก้อนเดียวเอานี้บ่ได้อยู่คอนนารับครับ
อืม
เอาของนี้ออกจากวัดเขตบ่ได้เลยเพราะมันเป็นของเก่า
ครับ
แล้วผมไปเอาก้อนหินก้อนบักไง ตอนไปเอานี่เหยียบเพราะทำนี่ล่ะบ่ฮู้เนาะ
ครับ
บัดถ้าไปเอาพี่สุดสูงทาพี่แปลกเลยเด้ บัดนี้เขามาส่งอัน
อืม
ผู้ขี่รถมาเนี่ยเหม็นมาลำทางเลยเขามาส่ง
ครับ
มีสามอย่างที่ออกมาใส่ในเจดีย์ผู้ส่วนผู้ทางวัดนี่ล่ะผู้เราเริ่มเฮ็ดวัดเทพิทักษ์
อืม ครับ
แล้วผู้ตั้งชื่อให้มันหลวงปู่วันอุตตโม วัดเทพิทักษ์
โอ้ อาจารย์วันพู้นน่ะ วันภูภูเหล็กพู้นน่ะ
วันวันอุตตโมเนี่ยผู้เล็กเนี่ยครับ
โอ
เพราะว่าเพิ่นมานอนได้เพิ่นมานอนคืนหนึ่ง
้ โอ
มาเนียนแนวเพิ่นมา
้
ตอนนั้นวัดมันมีเรื่องกันระหว่างกัน ดินนะนะ
ครับ
เลยมุ่นปู่วันมานอนเนี่ยปู่ ปู่วันมานอน บ้านพอดีเพิ่นเฮ็ดของเราเพิ่นเลยว่าเฮ้ยสิตั้งชื่อว่าจังไดล่ะถึงได้เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเลยคุยกันหลวงปู่วันเลยว่าเฮ้ยเทพหลายแท้เอาชื่อเทพพิทักษ์สาก็เลยได้ตั้งชื่อเทพพิทักษ์ล่ะ
โอ
วัด้ ที่มาของผู้ตั้งชื่อวัด
หลวงปู่วัน อุตตโม ภูเหล็กพู้นน่ะ
ปู่วันอุตโมเป็นผู้ตั้งให้เลยล่ะเพราะว่าเพิ่นว่าเทพมันไหล้
โอ ครับ
เพิ่นว่าอยู่นี่เทพหลายขนาดนี้เพิ่นว่า
ครับ
หลวงปู่วันเพิ่นว่านะเพิ่นมามันเพิ่นมานอนคืนนึง
ครับ
มานอนนั่น อยู่คืนนึงเพิ่นเลยว่าโอ้เทพหลาย
โอ้เพิ่นมีบารมีเนาะหลวงปู่วันเนาะ
เขาตั้งชื่อเทพพิทักษ์ซะเพิ่นเลยพากันคุยกันแล้วก็ตั้งชื่อว่าเทพวัดเทพพิทักษ์
ครับ
ไม่ได้ได้ชื่อวัดเทพพิทักษ์หรอกวัด
อืม
ที่เป็นศาลนั่นศาลที่คอยเฮ็ดอันตัวตัวตัวน้อยๆเห็นว่าศาลศาลนั่นแดงๆอ่ะ
ครับ
ที่ทางเขา อันนั้นหลวงปู่อุดมเพิ่นไปกรุงเทพด้วยนั่น มาที่เพิ่นว่าคัน คันบ่ตายเด้อภูเขาเพิ่นว่า คันบ่ตายสิไปศาลให้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ก็ภูมิอยู่นี่ล่ะอยู่ค่ำนี่ล่ะ ไป เพิ่นเลยบ่เป็นหยังเพิ่นกลับมาได้เพิ่นก็เลย ขอเฮ็ดศาลก็เลยเฮ็ดศาลให้
ครับ
บ้านมือที่เฮ็ดศาลนี่แม่ขาวมาอยู่นำแม่ขาวว่า อันปู่ย่าเพิ่นเรามาหาว่าซั่นเทพที่ภูมิเขาอยู่นี่นะ
ครับ
ปู่ย่าอันอาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดหยังวะเพิ่นสิเฮ็ดศาลให้ปู่ย่าแล้วยิ้มผัวกับเมียยิ้มดีใจหลาย
ครับ
ดีใจหลายว่าสิได้ศาล ก็เลยเอิ้นตั้งชื่อ อันหอตัวนั้นหอเทพิทักษ์เรา
โอ้ ครับ
บัดนี้พอดีพอดีเห็นฝันว่ามีพุทธรูปคนได้อยู่หั่นอยู่ทองคำบ่ได้หั่นอยู่หม้องเฮ็ด
อ๋อ
เป็นโคนใหญ่ๆเด้ มีทองคำ
จอดแถวนี้ก่อนก็ได้ครับตาให้ผู้คนได้ถ่ายรูปแหน่
ครับครับ เอาหยุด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 หยุ
ครับมันค่อยสิ
ด
ครับ สา
หยุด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 